กับ GLA สองห้าศูนย์ AMG ตัว Facelift คันนี้นะคะ สิ่งที่ได้เพิ่มเติมค่ะ คือความเป็น Facelift ก็คือความ Minor Change ทั้งคันเลยนะคะ ลองดูที่ด้านหน้าของตัวรถก่อนเลยดีกว่านะคะ กระจังหน้าของเขาค่ะ จะเป็นแบบกระจังหน้าแถบ สอง ชั้นนะคะ บ่งบอกถึงความเป็น Facelift นั่นเองค่ะสำหรับล้อของเขานะคะ ก็จะเป็นตัวล้อ AMG ขนาด สิบเก้า นิ้วค่ะ ตัวลายล้อจะเป็นแบบลายซี่สีดำเงานะคะ ให้ความโหดค่ะ เพราะฉะนั้นล้อแบบนี้นะคะ จะมีในตัว Facelift เท่านั้นคาลิเปอร์เบรกก็เป็นของตัว Mercedes-Benz แล้วก็ AMG ด้วยค่ะ เราจะเปิดแบบใช้เท้าเตะ Hand Free Access ก็ได้นะคะ หรือว่านี่ค่ะ เขาจะมีสวิตช์ให้กดเปิดประตูแบบนี้เลยค่ะ ก็คือสามารถเปิดฝาท้ายแล้วก็ปล่อยมือแบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นเบาะทรงสปอร์ต bucket seat นะคะ แล้วตัวท็อปของเขาค่ะ สิ่งที่คุณลูกค้าจะได้รับเพิ่มเติมก็คือตรงกลางค่ะ จะเป็น Alcantara นั่นเองนะคะ เพิ่มความนุ่มนวลแล้วก็หรูหรามากๆเลยค่ะ แถมยังไลค์กดแชร์กด
ฝากกดเดิน
Subscribe นะคะ แล้วก็ไปรับชมคลิปเต็มกันเลยค่ะ